อืม กินเลยกินเลยน้องกินเลย กินเลย
อืม
อืม
โอ้
อืม
อะไร
สำหรับเช้านี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้จากเพื่อนๆนั่นก็คือ เพื่อนๆคิดว่าจุดนี้คือจุดกลับตัวของเซ็ตได้หรือไม่โอเคนะตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเคยอธิบายไว้ก่อนหน้านี้นานมากแล้วว่าถ้าเซ็ตมันจะมีการกลับตัวเนี่ยมันจะต้องเกิดแท่งเขียวสวนอยู่ข้างล่าง จริงๆอ่ะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็เคยอธิบายไปแล้วมันอาจจะไปเปิดต่ำในลักษณะนี้แล้วก็ ดึงกลับมาอ่ะจะมีไส้ล่างไส้บนก็ได้ แต่ วอลลุ่มควรจะดีด้วยแต่อันนี้วอลลุ่มมันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันเขียวแล้วนะ ขอถามเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคิดว่าวันเนี้ยเนี่ยวันที่สี่ตุลาเนี่ยมันสามารถเป็นแท่งที่ใช้ในการกลับตัวได้หรือไม่ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากจะ รู้ว่าฝูงฝูงชน <laughs> คนส่วนมากนะครับคิดอย่างไรกับ แบบดีขึ้นมาแล้วเพราะว่า เท่าที่ผมแอบตามอ่านในกลุ่มไลน์นะฮะ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย แรงซื้อกลับมาแล้ว มีการกลับตัวเฮ้ยแรงซื้อกลับมาจริงเหรอคือวอลลุ่มมันยังไม่มาเลยนะ <laughs> เออมันมันอาจจะมองเป็นเด้งเพื่อลงต่อไหมหรือว่ากลับตัวแบบ V shape V shape เป็นยังไง กลับตัวแบบ V shape นะกลับตัวแบบ V shape โอเคนะครับอ่ะขอทราบอยากจะทราบความคิดเห็นนะร่วมกิจกรรมกันนิดนึงครับ คอมเมนต์มา กลับหรือไม่กลับโอเคนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนะคือคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพฤหัสที่ห้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับชุดแรกผมจัดเป็นหุ้นตัวใหญ่ไฟกระพริบมาฝากเพื่อนๆนะ ตัวแรกก็คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมีการดึงกลับคือต้องบอกอย่างนี้หุ้นมันดึงกลับเกือบทุกตัวเมื่อวานอืม ดึงกลับในลักษณะนี้เป็นการดึงเพื่อลงต่อ หุ้นที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ย เล่นในกรอบสั้นๆนะ ย้ำนะว่าเป็นกรอบสั้นๆ ถือไว้ได้ไม่เกิน สามถึงห้า วัน แล้วแต่ตัวว่าแต่ละตัวจะทำเสียทรงเมื่อไหร่นะครับ อย่าง บี ดี เอส เนี่ยแนวต้านนะครับก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ต่อด้วยตัว ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ เนี่ยถือว่าสวยมากๆนะครับ การปิดในลักษณะเนี้ยถือว่าสวยมาก โอกาสที่จะขึ้นไป test high ก่อนหน้าค่อนข้างสูง นั่นก็คือ ยี่สิบจุดแปด เออแต่ ซี พี เอฟ เนี่ยอาจจะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันอาจอาจจะเกิน ห้า วัน เพราะว่าตามธรรมชาติของเขาจะใช้เวลานานมากครับในการเคลื่อนตัวเนาะยกเว้น ซี พี เอฟ ตัวเดียวแล้วกันนะครับ ถัดมาคือติดล้อนะฮะติดล้อเนี่ยพูดน่าจะพูดเมื่อวานปะ มีหลายตัวนะที่พูดเมื่อวานก็วันนี้ก็มา confirm ว่ามัน หลุดใช่ไหมแล้วก็เด้งสวนนะครับการเด้งสวนอาจจะเด้งได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนะฮะ ต่อด้วยตัวสวัสด์สวัสด์ก็เด้งสวนเหมือนกันนี่เห็นไหม หลุดลงมาแล้วก็เด้งสวนนะครับสวัสด์ลุ้นแนวต้านไม่เกินนะฮะสี่สิบห้าแล้วก็กรอบประมาณ สามถึงห้า วัน ซี อาร์ ซี นะครับ Central Retail เรามองกันตั้งแต่วันนี้เนาะ มันลงมาอยู่ในโซนของแนวรับนะครับแล้วตอนนี้คือมันเด้งแล้วนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือเขาเด้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แนวต้านของ ซี อาร์ ซี มองไว้ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ต่อด้วยตัวกราฟ นะครับ กราฟก็มีการดีดขึ้นมาบ้าง ตัวกราฟเนี่ยแนวต้านไม่เกิน สี่สิบเจ็ด คือแนวต้านทุกตัวสั้นมากนะครับย้ำกันอีกทีนะ ใครที่มาเล่นโซนนี้คือหวังเด้งสั้นๆ ทำกำไรกันเร็วๆกำไรไม่ต้องมากแต่กำไรปุ๊บเพ่นได้เลยโอเคไหมฮะ ต่อด้วยตัว อี เอ อี เอ นี่ก็หลุดลงมา อี เอ นี่บอกตรงๆว่าไม่สวย นะครับทรงเนี่ยถือว่าหลุดโลเรียบร้อยแต่ว่าตรงเนี้ยมีเขียวสวนอ่ะสามารถเล่นในกรอบแคบๆได้นะครับแนวต้านไม่เกินห้าสิบสองบาทต่อด้วยตัว เอ็ม ที ซี อ่ะแนวต้านไม่เกินสามสิบเจ็ดแต่ว่า เอ็ม ที ซี เนี่ยให้ใช้ stop loss ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ไว้เลยถ้าหลุดอันนี้ต้องยอมนะฮะเพราะเพราะถ้าหลุดตัวนี้ก็มองว่าเป็น neckline นะมันจะลงลึก เพราะฉะนั้นถ้าเล่นก็เล่นในกรอบแคบๆนะครับ ต่อด้วยตัว อาร์ บี เอฟ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าจะกลับตัว เร็ว แต่เรียกว่าไงมันมองเป็นการกลับตัวขึ้นย่อยได้เลยนะครับเพราะว่ามันมันย่ำจุดเดิมแล้วมันก็ดีขึ้นมา อาร์ บี เอฟ มีโอกาส test สิบสองจุดหนึ่ง ได้แต่ถ้าเกิดใครรอย่อก็รอต่อไปผมก็ ลุ้นเหมือนกันว่าให้ อาร์ บี เอฟ ต่ำกว่าสิบบาทเดี๋ยวเจอกันนะครับแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าสิบบาทก็ถ้าเล่นในกรอบนี้ก็ถือว่าไล่ราคานิดนึงนะครับแต่ถ้า เขาหลุดสิบสำหรับคนที่เล่นกันโซนนี้นะถ้าหลุด สิบจุดสอง ต้องยอมนะฮะ ต้องยอมถอยครับหรือถ้าออกข้างแล้วผ่อนแรงลง ยังไม่ถึง สิบจุดสอง ก็ถอยก่อนก็ได้นะครับ ต่อด้วยตัว ที จี อี อันนี้เราวิเคราะห์มาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาขึ้นมาทุกวัน ต้องระวัง อ่ะ มาเตือนแล้วกันนะครับ ต้องระวัง ที จี อี มีโอกาส ขึ้นไปเหนือ สอง บาทได้ ให้ระวังแรงขาย อ่ะ อย่างนี้กันนะ ให้ระวังแรงขาย จุดสังเกต นะครับ จุดไหนที่ต้องระวัง พยายามสังเกตดูว่า มีปริมาณการซื้อขายมากกว่า ผมผมใช้คำว่า มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านหุ้นต่อวัน ของ ที จี อี ถ้าเกิดในโซน สอง บาทบวกบวก อาจจะ สองจุดศูนย์สี่ สองจุดศูนย์หก อะไรก็แล้วแต่นะ หรืออาจจะไปถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ ถ้ามีปริมาณการซื้อขายสูงกว่าต่อวันนะฮะ ไม่ไม่ได้นับแบบ อ่าผิดปกตินะห้าวันนะ อันนี้ต่อวันเลย ถ้าสูงกว่า ยี่สิบห้า ล้าน หรือเอาตั้งแต่ถ้าเฝ้าระวังก็ ยี่สิบ ล้านหุ้น แบบเปิดมายังไม่บ่ายเลยอะ มาแล้ว ยี่สิบ ล้านหุ้นนี้ต้องระวังแล้วนะครับ โอเคไหมฮะ อ่ะจุดนั้นจะเป็นโซนขายมากกว่าโซนซื้อนะฮะ แต่ผมเชื่อว่ามันมันจะไล่กันต่อ แต่ก็ต้องคือกำไรช่วงนี้ต้องเพ่นไว้ก่อนนะครับ ต่อด้วยตัว บี แอล เอ บี แอล เอ เนี่ยอาจจะรอย่อนิดนึง อย่างเช่นในกรอบคราวที่แล้วเนี่ย ถ้าเล่นเราก็เล่นโซนนี้เนาะเขียวแรก อ่าเขาจะมีการดีดแล้วก็พัก ดีดแล้วก็พักเป็นหุ้นทรง A นะครับ ขึ้นสุดลงสุด ตัว บี แอล เอ เนี่ย ถ้าเกิดมาเล่นโซนนี้เล่นได้ไหม ผมเชื่อว่าคนชอบ คนชอบเบรกอ้าวทำไมถึงมองว่ามองว่าคนชอบอย่างนี้อ่ะดูดู volume ก็ได้ เห็นไหมตอนที่มัน break high ขึ้นมา ทุกครั้งนะฮะ ทุกครั้งที่เขา break high ขึ้นมาเนี่ยโอ้ volume มาจากไหนก็ไม่รู้นี่เอาโซนนี้นะ break high เนี่ยโซนนี้ break high ขึ้นมานะครับ ถามว่าโซนย่อมีคนเล่นไหมไม่ ไม่มีเลย ไม่สนใจเลยอ่า เห็นไหม อย่าให้ใครมาดูถูกเราครับ เราไม่ซื้อของถูก ถูกป่ะ เราซื้อของแพงของแพงของแรงขอให้บอก <laughs> ของถูกเราไม่เอานี่ฮะแต่แต่ถ้าให้แนะนำก็อาจจะรอย่อก่อน แล้วก็มาซื้อตอนย่อนะครับ แล้วก็ ไปทำกำไรตอนที่เขาพุ่ง อันนี้แผนผมนะ แต่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมองสวนนะครับอ่ะมาดู เอ เอ ไอ ชุดนี้อยู่ในโซนแนวรับ ใช้ได้นะ ไม่ไม่ได้ดูแย่นะ เนี่ย ก็จะเหมือนกับ บี แอล เอ ตอนย่อเออ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เอ ไอ แถวนี้ก็ไม่ไม่ได้น่าเกลียดนะ สามจุดแปด แล้วก็วาง stop loss ที่ low ไว้เลย สามจุดหกหก นะครับ มองแนวต้านแถวนี้พอ พอ พอแล้วนะฮะสี่ สี่บาทนิดๆเนี่ยพอแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเขาโดนแรงขายกดตลอด เห็นไหม ขึ้น เอาเอาวันที่ขึ้นไปยืนเนี่ย ก็มีไส้แหลมๆโผล่มาแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ โอ้โห กด กดกันแบบ อืม เหมือน เหมือนกดกันมาจากไหนเนี่ยนี่ดู คือไอ้นี่ยังไม่ชนต้านด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็กดกันลงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอ ไอ โซนสี่บาทจะมองเป็นโซนขายนะ เห็นไหม โซนสี่บาทจะมองเป็นโซนขายทำกำไรแล้วไม่รู้ว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะสามารถเบรกได้ไหมถ้าเบรกได้ก็โอ้สาธุนะแต่ถ้าเบรกไม่ได้แล้วมันดัน ทะลึ่ง มาหลุดข้างล่างอันนี้อันตรายนะครับถ้าหลุด สามจุดหก เนี่ยมีโอกาสลงกันแบบ ต่อยาวๆเลยนะ เห็นไหมฮะแล้วก็ตัว ฟอร์ด นะครับ นี่ตัวฟอร์ดนะครับฟอร์ดโซนนี้เป็นเขียวแรกพอเล่นได้นะครับในกรอบ สามถึงห้า วางวาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็ตัวซัตโก้ ซัตโก้เนี่ยทรงแบบ โหดูดูดีมากๆนะ ดูดีมากๆวางแผนเล่นได้สองแนว แนวแรกคือต้องดูก่อนพฤติกรรมซัตโก้อ่ะมันพักลึกทุกครั้งเลยเอาอย่างชุดนี้ก็ได้นี่ชุดนี้ ขึ้นชนโอ้โห พักแบบฮะ นึกออกไหมคนคนซื้อแบบ break high นี่ฮะ ทำไมมันพักลึกจังเลยวะพักลึกแบบอือหือแบบหลุด stop หลุดอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็กลับตัวขึ้นมาใหม่แล้วพักแบบ พักลึกสุดใจอ่ะเอาเอารอบก่อนนะเนี่ยที่ขึ้นมา test สี่จุดหนึ่งอ่ะแล้วเวลาพักแบบพักต่ำกว่า สามจุดแปดอ่ะ เป็นใครก็ต้องถอยถูกไหมแล้วสุดท้ายกลับมายืนได้อ่าเพราะฉะนั้นซัตโก้นะครับตรงนี้ ให้เฝ้าระวังแล้วกันเออถ้า ถ้าจะเล่นตรงนี้นะ ถ้าจะเล่นตรงนี้ เนี่ย สี่จุดศูนย์แปด เนี่ย แล้วเขา break break ต้องหนีเลย เฮ้ยมันจะไปต่อไม่ใช่เหรอครับทรงมันก็ดีกำไรมันก็เหมือนจะดูดีเพิ่มขึ้นนะฮะ คือ มันเบรกครับแล้วมันก็จะย่อ ถ้าเกิดเราอ่าเราขายในโซนที่มันเบรกแนวต้านแล้วเรามาเก็บใหม่ในโซนย่อก็น่าจะดีถูกต้องไหมเออเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นแผนแบบหุ้นทรง A เนาะเบรกขายย่อเก็บ ทะลุขึ้นมาเบรกขายใหม่ย่อแล้วก็ก็เก็บกันต่อนะครับถัดมาคือ เมกาตัวเมกาก็จะเป็นทรงเดียวกันกับซัตโก้เป็นหุ้นขาขึ้นที่พบได้น้อยมากๆใน ในสภาวะปัจจุบันเอางี้ดีกว่าแล้วโอ้ตัวนี้นี่แบบ เขียวแบบสวยมากเลยนะ ลักษณะอย่างเงี้ยมีโอกาส test high ได้ด้วยซ้ำ มีโอกาสทะลุ high ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ทะลุ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นี่นี่คือ high ในรอบนี้นะอ่ะแต่ว่า เนื่องจากเราเล่นกันกรอบแคบๆพอก็ลุ้นแบบชนก็พอ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า มองเป็นเป้านะครับแล้วก็วาง stop loss ที่แท่งของมันเลยนะครับที่ สี่สิบสามจุดสองห้า โอเคไหมครับแผนค่อนข้างเรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในเดือนนี้เรายังเปิดรับสมัครสมาชิก ติวเข้ม วี ไอ พี เราจะติวกันในกลุ่มปิด Facebook จะเริ่มไลฟ์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ ไลฟ์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์เวลาช่วงก่อนตลาดปิดคือ สิบหกนาฬิกา จนไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะพูดคุยถึง Bid Offer อ่ะในช่วงที่เกิดเหตุมีอะไรบ้างตัวไหนที่น่าสนใจมันสามารถที่จะ run ไปได้ระดับไหนคือเราจะได้เรียนรู้หน้าเทรดไปพร้อมๆกันคือเป็นหน้าเทรดจริงเลยนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถาม นะครับรายละเอียดของกลุ่ม วี ไอ พี เพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไปดูคำถามท้ายคลิปกันต่อนะฮะขอบคุณอาจารย์พืชมากค่ะมีค่ามีราคาทุกคำได้ความรู้มากมาย มือใหม่หัดเทรดค่ะลองเข้าตัวไหนโดนเจ้าหยุมหัว หยุมหัวนี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย <laughs> ออกแทบไม่ทันทุกทีเลือดซิบบ้างสาดบ้าง ตั้งแต่เทรดมาได้กำไรก็ชดเชยตัวที่ cut loss ก็ยังไม่หมดสักทีค่ะอาจารย์ชอบแนวเทรดแบบลงทุนยาว ได้ด้วยค่ะ ติดก็รับปันผลฮิวใจไปคลิปนี้โดนใจมากอ๋อ ขอบคุณมากๆนะครับแนะแนวทางของ เอส ไอ ซี ที ได้ไหมครับ <laughs> แนะแนวทางหมายความว่าให้ผมไปคุยกับ เอส ไอ ซี ที อย่างเงี้ยเหรออ่ะมาดูกันครับอ่ะ เอส ไอ ซี ที เป็นหุ้นทรง A เหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยนะตัวนี้ทรงจะชัดเจนมากนะครับว่าเป็นขาลงแต่ว่ามันลงมาใกล้แนวรับมากๆแล้วล่ะต้องเห็นเลขหกครับ ของ เอส ไอ ซี ที นะหกกลางๆ หกจุดหก หกจุดเจ็ด แถวๆนี้อ่าถือว่าถูกมากๆแล้วเนาะ แล้วก็ตัว เอส ไอ ซี ที เป็นหุ้นที่ เรียกว่าไง กำไรแบบ ดูโดดเด่นมากเลยนะเออ กำไรแบบดูดีดูเด่นแต่ว่าตัวเนี้ยผม น่าจะเคยสรุปเอาไว้ในรายการสอนหุ้น ของสมาชิก YouTube แล้วนะ เออสมาชิก YouTube สามารถไปย้อนดูได้นะครับในรายการหุ้นดีราคาถูกของ เอส ไอ ซี ที มันมีจุดที่น่าสงสัยผมใช้คำนี้ดีกว่าน่าสงสัยในตัวงบการเงินอยู่นะฮะ รบกวนยกตัวอย่างกราฟครบลูป หน่อยครับขอบคุณครับคำว่าลูปของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับคุณกิติศักดิ์ นึกออกไหมหนึ่งรอบมันมีตั้งแต่รอบเล็กรอบกลางรอบใหญ่เออแล้วก็บางคนเขารอไม่ได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่าง เอส ไอ ซี ที อย่างเงี้ย ในกรอบอย่างนี้ก็คือจบแล้ว นึกออกไหมถ้าเรามองเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะฮะเนี่ยเนี่ยรอบหนึ่งกินระยะเวลาเท่าไหร่ปีหนึ่ง เกือบสองปีเนี่ย นี่ จบหนึ่งลูปเนี่ย เห็นไหมฮะใช้ระยะเวลานานมากเลยนะกับ จะเล่นกันสั้นๆเหรอ เออมันก็ต้องดูว่าตัวนั้นมันสามารถเล่นสั้นได้ไหมเออแล้วก็ เออมันมันแล้วแต่คนอะว่าจะมองลูปยังไงผมก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงนะครับฟังทุกวันครับเซตจะได้เห็นพันครับ พันเลยเหรอ พันนี้แบบ อืมมันดูลึกเกินไปนะฮะแต่แต่ถ้าเห็นก็ก็น่าจะดีเหมือนกัน ผมจะถอนเงินสดไว้หรอ <laughs> J Park มีเวลาพูดคุยวิเคราะห์มุมมองเรื่องลงทุนในธุรกิจนี้บ้างนะครับ ผมรับเข้ามา ไอ พี โอ นิดหน่อย คือไม่เข้าใจคำถาม มีเวลาพูดคุยวิเคราะห์เรื่องลงทุนในธุรกิจนี้บ้าง ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมพูดอย่างนี้นะ หุ้นมันเพิ่ง ไอ พี โอ เออ หุ้นมันเพิ่ง ไอ พี โอ มา ยกตัวอย่างแล้วกัน อ่า มีเด็กคนหนึ่งเกิดมาพ่อเป็นหมอ แม่เป็นหมอ แล้วลูกเนี่ย ไอ พี โอ เนี่ยมา ไอ พี โอ เลย เพิ่งคลอดออกมาเนี่ย คุณสามารถชี้ชัดได้เลยว่า ไอเด็กคนเนี้ย มึงต้องกลายเป็นหมอแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เฮ้ย มันมันเป็นไปไม่ได้ มันมีแนวโน้ม อ่ะ มีแนวโน้มที่จะถูกสั่งสอนหรือถูกปลูกฝังอะไร แต่ว่าเด็กคนเนี้ยมันอาจจะโตมา กลายเป็น ยูทูบเบอร์ก็ได้ <laughs> นึกออกไหม เออ หรืออาจจะเป็นครูก็ได้ คือมันไม่รู้อะไรเลยครับ กับคนที่หนึ่งคือ ฐานทุนอยู่เท่านี้เนี่ย การบริหารก็อยู่เท่านี้ อยู่ดีๆกระโดดมาป๊าบ ต้องมาบริหารเงินที่ก้อนใหญ่ขึ้น บริษัทใหญ่ขึ้น หรือไปลงทุนที่มันมากขึ้น เผลอๆอาจจะไปลงทุนในธุรกิจที่ เปลี่ยนไปเลย แปลกไปจากเดิมเลย หรืออาจจะทำโรงงานเพิ่มขึ้น คือมัน มัน มันไม่สามารถ ที่จะ คาดการณ์หรือคาดอะไรได้ขนาดนั้น เอาขนาดว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดมานานหลายปีอ่ะ มันยังคาดยากเลย ภาษาอะไรกับหุ้นที่เพิ่งมาวันเดียวแล้วก็รับ ไอ พี โอ เข้ามา เรียกว่าไหมฮะ ไอ พี โอ อ่ะ เราเอาไว้เล่นแบบขำๆ สนุกสนุกวันสองวันสามวันอ่ะแถวๆนี้ก็พอนะครับ ที่เหลือ เออ ปล่อยให้ ให้เขาได้รันธุรกิจหน่อย ปล่อยให้เขาได้แสดงความสามารถหน่อย เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สายแช่งเน็กค่ะ เพราะสนใจอยากถามอาจารย์พืชรับราคาไหนดี ถ้าแช่งใช่ไหม อ่ะ เน็ก โอ้โห ไม่ไม่ต้องแช่งก็ลง <laughs> ไม่ต้องแช่งก็ลงนะ ผมคิดว่า หลุดสิบบาท ยังไม่มีจุดรับเลยครับ เราคิดว่าอาจจะต่ำก็รอบที่แล้วได้นะแปดบาทเจ็ดสิบ ก็ลองดูต่อไปแล้วกันนะครับ ขอแนะนำวาอาร์ต อ่ะ มาดู ผมเชื่อว่า คนรู้จักวาอาร์ตเพราะผม <laughs> ใช่ไหม เออ คนรู้จักวาอาร์ตเพราะผม เพราะว่าผมอ่ะได้ทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า อธิบายเกี่ยวกับไอตัว โครงสร้างพื้นฐานตัวนี้ แล้วเท่าที่ผมจำได้ ผมน่าจะพูดไว้โซน ไม่โซนนี้อ่ะไม่โซนนี้ก็โซนนี้แหละ เออ เนี่ยจะจำไม่ได้นะน่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ แล้วทีนี้ราคามันก็มันมันขึ้นไปถึงสิบสองอ่ะ ถือว่าแบบโคตรเซอร์ไพรส์เลย เออไม่ไม่คิดว่าจะขึ้นไปขนาดนั้น แล้วก็ ราคาก็โอ้ โอ้โหเก้าบาทหกสิบโอ้โห วาอาร์ตเป็น เป็นธุรกิจที่ให้เช่า พื้นที่โกดัง ที่มีทรัพย์สินที่เยอะที่สุด เยอะที่สุดในกองทุนของไทยไม่มีใครใหญ่กว่าวาอาร์ตแล้วนะ แล้ววาอาร์ตจะใหญ่ขึ้นทุกๆปี เพราะมันมีการเพิ่มทุนทุกปี คือข้อเสียคือมันมันเพิ่มทุนครับ อ่าอันนี้พูดกันตรงนะ ข้อเสียคือเพิ่มทุนเพิ่มทุนแน่ๆครับ คุณโดนทุกปี เออ มันก็อาจจะได้ดูดได้อะไรไป แต่มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นทุกปีเหมือนกัน โอเคไหมอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องยอมแลก แต่ว่าผมอะไม่ได้ตามมาเป็นปีแล้ว ผมก็ไม่รู้ เออ บอกเลยว่าไม่ได้ติดตามนะครับ แต่ถ้าก่อนอันนี้ก็โอเค ราคาสิบบาทก็โอเค ตอนนี้มัน เก้าจุดหก เฮ้ย เน <laughs> อะไหมโห เก้าจุดหก แล้ว โฟร์แบบไม่ใช่ว่าแบบไม่มีให้เล่นด้วยนะ คือมันสามารถที่จะเล่นได้ด้วย ทีนี้ ทีนี้ ไหนไหน ไหนไหนๆมันก็หลุดแนวรับที่มันไม่ควรหลุดแล้วอะ ขอดูต่อได้ไหม เออ โอ้โห แนวโซนนี้ดีมากนะ เก้าจุดหก ก็ถือว่าดีดีมากๆนะครับ แต่ถ้าสมมตินะ ถ้าเผอิญว่าธุรกิจมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งเป็นธุรกิจให้เช่าอ่ะ โควิดแม่งยังไม่ตายเลย <laughs> ทำไมโควิดมันยังอยู่ได้เลย เออ เพราะว่าลูกค้าเขาเป็นลูกค้าใหม่ๆมามาเรื่อยๆนะ สมมุติว่าไปได้สัก แปดบาทกว่านี่ก็น่าจะดีนะ แปดบาทสี่ผมแปดบาทสี่นี่โคตรโคตรดีอะ แต่ว่าสักแปดบาทแปด แปดบาทเจ็ดนี่ก็โอ้ก็สุดยอดแล้ว เออ ก็มองว่า อาจจะโดนแรงขายจากอะไร สักอย่างผมไม่รู้นะครับ หรือ ถ้าอยากรู้แน่ๆก็ไปโหลด เออไปโหลดตัวไฟล์ บริษัทมาอ่านดูนะครับ เพราะอันนี้ผม ผมอัปเดตมานานแล้วอะมันมันประมาณปีหนึ่งแหละคอแนวโน้มคอตโต้คอตโต้เอาจริงๆมันดูแนวโน้มไม่ได้นะครับ เป็นหุ้นที่มันไม่มีทรง โซนเนี้ย ไม่ค่อยน่าสนใจเลยผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวโดนมันตบ อ่ะแนวต้านไม่เกิน สองจุดสาม ไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ถ้าอยากได้คอตโต้จริงๆก็ควรจะรอประมาณสักสองบาท พี ที น่าเก็บแถวไหน พี ที รอแนวแบบรับลึกๆไหม ไหนๆมันก็ลงมาแล้วอ่ะเออแต่แต่จริงๆนะ จากใจเลยแถวนี้ก็ถูก <laughs> แถวนี้ก็ถูกแล้วเออสามสิบต้นๆเนี่ยถือว่าแบบ โคตรถูกแล้วอะ แต่ถ้า ถ้าถ้าอยากได้ถ้าสมมติสมมตินะฮะสมมติสมมติว่าเป็นผม ถ้าผมอยากได้ผมก็คงจะเก็บนิดๆหน่อยๆเอาไว้ก่อนอะเพราะว่า โอ้ย หุ้นมันยังเป็นมันมันยังเป็นขาลงอยู่เลยนะเอาอย่างปตท.เขียวสวนเขียวสวน ขอโทษฮะไอ้เขียวที่มันสวนขึ้นมาเนี่ยมันปิด สามสิบสองจุดสองห้า นะเมื่อวานมันสามสิบสามนะ <laughs> ที่เห็นว่าอินนี่แดงๆอ่ะมันสามสิบสามนะ เออโอ้ยนี่เขียวเต็มแท่งเลยสามสิบสองอ่ะ นึกออกไหมเข้าใจไหมเขียวสวนก็จริงแต่ราคามันต่ำกว่าเมื่อวานเพราะฉะนั้น แนวโน้มมุมมองมันก็ยังคงเป็นขาลงต่อถ้าอยากได้ก็เก็บสักแบบร้อยสองร้อยห้าร้อยหุ้นอะไรเงี้ย ร้อยหุ้นก็แพงแล้ว สามพัน กว่าบาทใช่ไหมสามตัวละสามสิบสองเนี่ยร้อยหุ้นก็ สามพันสอง ละ แล้วก็ไป ไปรอดูเผื่อมีแจ็คพอตข้างล่างสักถ้าเกิดเลขสองนะผมว่า เฮ้ยโคตรน่าสนใจอะยังไงปตท.ไม่เจ๊งสามารถดูรายการ อีบุ๊ก บวกราคาได้ทางไหนบ้างครับอ๋อแอดไลน์เข้ามาคุยกันเลยนะฮะ อ่าเรามี อีบุ๊ก ทั้งหมดตอนนี้เจ็ดเล่มแล้วเล่มล่าสุดคือ อีบุ๊ก เทรดทองใครเบื่อหุ้น มาดูได้นะ เล่มฟ้าเล่มล่าสุดเลยนะครับ อีบุ๊ก เทรดทองตัวนี้ เป็น อีบุ๊ก ที่แบบ โอ้โหเรารวบรวมทั้งหมดเลยอะในเล่มเนี้ยมีห้าร้อยสิบห้าหน้าครับผมคือใครที่เทรดไม่เป็นน่ะก็สามารถที่จะดูจากเล่มนี้ได้เลยและในเล่มนี้เรายังมีคลิปสอนอีกต่างหากนะนอกจาก เอกสารห้าร้อยหน้าเออเรายังมีคลิปสอนคลิปสอนอ่ะเปิดพอร์ตทำยังไงคือสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดูยังไงอะไรยังไงการวางคำสั่งซื้อคำสั่งขายทำยังไงการเปิดออเดอร์ทำยังไงคือสอนหมดทุกอย่างเลยฮะแล้ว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 คนที่ซื้อก่อนเดือนพฤศจิกา คุณจะได้เข้ากลุ่มไลน์ด้วย คือพิเศษมากๆเลยนะ คืออย่างหุ้นเนี่ยเรายังไม่มีกลุ่มไลน์นะผมผมจะบอกนะแต่ว่าตัวเทรดทองเนี่ย นะครับเราจะมีกลุ่มไลน์แถมฟรีหนึ่งเดือนเดือนพฤศจิกาอ่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ ลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอท Money Hero นะครับ อ้าวหมดเลยคำถามหมดแล้วนะครับ ผมขอขอรีเช็คใหม่หน่อยได้ไหมเผื่อมีคนถามมาอีก อ่ะหมดแล้วนะครับเป็นคำถามเดิมหมดเลยก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืม เพิ่มกันเป็นเพื่อนใน ไลน์ เอาไว้นะที่ แอท money hero นะครับอย่าลืมเติม แอท เพราะถ้าเกิดคุณเสิร์ชแค่คำว่า Money Hero คุณจะเจอกลุ่ม กลุ่มปลอมนะฮะผมจะบอกนะฮะ มันคือกลุ่มปลอมนะมันมันมีนะกลุ่มที่เขียนว่า Money Hero เลยอ่ะเออ เพราะฉะนั้น อย่าลืมเติมตัว แอท นะ แอท Money Hero เขียนต่อกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย